สวัสดีค่ะอัคริดาแก้วกระจ่างนะคะออนะคะอันนี้วันนี้นะคะก็มีสินค้ามาแนะนำนะคะเป็นไฟโตวี่นะคะของบริษัท Successmore นะคะตัวนี้นะคะมาได้ยังไงก็คือตัวเองนะคะมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายก็คืออาทิตย์หนึ่งเนี่ยจะถ่ายประมาณหนึ่งครั้งทีนี้ก็มีเพื่อนนะคะแนะนำตัวนี้เลยไฟโตวี่บอกว่าให้ทานตัวนี้เข้าไปนะคะเห็นผลในครั้งแรกซองเดียวแรกที่เรากินเข้าไปเลยนะคะก็คือว่า แปดชั่วโมงอย่างเพื่อนบอกมาเลยนะคะคือแปดชั่วโมงเนี่ยถ่ายตรงเป๊ะตามเวลาเลยนะคะแล้วก็กินติดต่อมาเรื่อยๆนะคะทำให้ท้องเราหนักเบาขึ้นนะคะแล้วรู้สึกว่าน้ำหนักเราลดลงไปด้วยนะคะผลพลอยได้ตัวนี้นะคะ อ่าก็ขอฝากตัวนี้ไว้นะคะถ้าใครมีปัญหาในเรื่องของระบบขับถ่ายนะคะติดต่อออนได้นะคะตามเบอร์โทรด้านล่างสวัสดีค่ะ